น้ำก็มี ดินก็สมบูรณ์ ทำไมผักมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ หรือว่าน้ำกับดินมันจะมีปัญหาจริงๆ
ไอ้การแห่นางแมวเนี่ยมันทำให้ฝนตกจริงๆเหรอคะ
เดี๋ยวผมจะจัดงานแลกเปลี่ยนสินค้าให้ทุกคนเอาผลผลิตที่ขายไม่ออก มาแลกกับสินค้าโรงงานผมได้อยากได้อะไรบอก
จะพ่อพาไปไหนวะเนี่ย ผมไม่อยู่แค่แป๊บเดียวดูแลน้ำขิงไม่ได้เหรอ ไหนมึง เถียงกันอยู่นั่นแหละ เฮ้ย หาน้ำให้กินเรา
ไอเด็กพวกนั้นนั่นแหละที่ทำให้น้ำเสีย
รู้ไงวะทำไมอ่ะพอได้แล้วนะ
น้ำขิงไม่ได้ป่วยเพราะงานแต่ป่วยเพราะพวกเธอ ถ้าจะคิดมาเล่นสนุกกับดินแล้วก็ กลับกรุงเทพไปซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับ คนที่ไม่รู้คุณแผ่นดิน